อืมอร่อย ไม่ได้กินปลางานาน ซื้อมาจากร้านไทย ถุงละแปดสิบเก้าโครน ก็เงินไทยก็สองร้อยกว่าบาท อร่อยเลย ถ้าอยู่ไทยคือชอบกินนั้นอะแบบเนี้ย <laughs> อยู่นี่นานๆไปเห็นก็คือซื้อกิน อืม อันนี้ตำส้มกินนะทุกคน อืม จัดไป กินละ เวียนหัวเลยอยากกินส้มตำ อืม อื้อหือ ตำแบบเปรี้ยวสะใจ อืม มะนาวลูกครึ่ง มะนาวลูกครึ่ง อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานส้มตำด้วยกัน รู้สึกเวียนหัวก็เลยอยากกินส้มตำ ขอบคุณสำหรับหัวใจทุกดวงที่กดมาให้นะคะ โอ้ I think it much กินกับข้าวด้วยอะ หนาวมากไหมคะ ถ้าอยู่ในบ้านคือ ดีมาก อากาศไม่หนาว แต่ถ้าออกไปข้างนอกหนาวค่ะ เพราะว่าหิมะมันเยอะ ต่อให้มันวันนี้มันลบ หนึ่งองศา แต่ว่า เย็น <laughs> เย็นมากค่ะ ถ้าออกไปข้างนอกนะ อืม อืม นี่ไปได้ปลางาจากร้านไทยมาทุกคน อร่อย ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> ราคาก็เอาเรื่องอยู่ แต่อยากกินไง อยากกินก็ซื้อ อืม อร่อย แล้วก็ปลาแดงเออ คืออยากกินปลาแดงแต่มันไม่มีขายไง ไปร้านไทยแต่ว่าเจอแค่ปลางา เรียกปลางาไหม อืม อืม ฟิน นึกถึงที่ไทยเลยอ่ะ ตอนเป็นเด็กชอบกินมาก ปลางาปลาแดงเนี่ย ซื้อมากินอร่อยอะ กำลังทำใจยอมรับกำลังจะไปเดือนหน้า เดือนหน้ายังเย็นอยู่ หิมะยังเยอะอยู่ค่ะ ช่วงนี้ หิมะตกแบบ ครึ่งล้อรถยนต์อะ คิดดูเหอะ ตอนนี้คือเขาเกตหิมะไปกองรวมโอ้โหเป็นภูเขาเลย <laughs> ช่วงนี้นะ มาค่ะ มาสัมผัสความเย็นของหิมะด้วยกันค่ะ อืมแต่ปะ สับ ตำกุ้งสดด้วย ว่าจะลวกกุ้งก็ขี้เกียจ กินแบบกินแบบสดไปเลย ส่วนออสการ์นะทุกคนจะให้ดูออสการ์กินอะไร ออสการ์ก็กินขนมจีน
อร่อย
<laughs> กินแบบไม่พูดไม่จานะจ๊ะ ขนมจีนกับลูกชิ้นแล้วก็ไข่ทอด แก ผู้ชายของฉันกินได้ <laughs> ใช่ กินขนมจีนกับน้ำซอส แล้วก็มีลูกชิ้นนิดนึง แล้วก็มีไข่ทอดนิดนึงอะไรเงี้ย นางกินไม่พูดไม่จาเลยจ้ะ อยู่ข้างๆกันนี่แหละ แล้วก็เออชวนกินปลางาด้วยเออเนี่ยบอกอร่อยนะเธออะไรเงี้ยเขาก็กินปลางาด้วย อืม อืม เอา ให้ดูพูดด้วยอ่ะ เอา
Mm? It's yummy.
I one day see you eat ขนมจีน อืมกินขนมจีนกับขนมปังอ่ะ เนี่ยดู ขนมจีนกับขนมปัง กินไปได้ยังไง <laughs> ตายละ เลี้ยงง่ายจริงๆวะ สามีฉันเนี่ย อร่อยไหม
Mm.
มีขนมจีนกับขนมปังมา ส่วนเราก็มาซอยส้มตำ เรากินไม่ได้นะ ส้มตำ You wanna try ส้มตำนะ
Nej.
<laughs> โอเค I see.
I know you enjoy eating so much,
อือหือ
so you eat all.
Yes, of course. สูตรใหม่กรอบนุ่มขนมจีนปัง อื้อหือ กินได้ กินขนมจีนกับขนมปัง สุดใครสุดออสการ์ไง เดี๋ยวมีปลางาก็ต้องมีข้าววะ ส้มตำข้าวด้วยอ่ะ อืม ไม่หิวเลย เออกินส้มตำกับข้าวก็อร่อยดีว่ะ อร่อยอ่ะ อืมอร่อย อยากกินส้มตำแล้วก็อยากกินข้าวด้วย ในเวลาเดียวกันก็เลยกินทุกอย่างเลย ส้มตำด้วยข้าวด้วยปลางาด้วย อืม สดน้ำฉ่ำๆ แว่นตาแว่นตา อืมอืม
Welcome.
โอ้ตอง กินไม่ได้ลูก มันกินไม่ได้มันคือส้มตำ มันไม่ใช่อาหารแมว มันไม่กินไม่ได้ยัง ยังจะมาฝืนกิน อืม นั่งมองหน้า คือแมวนั่งมองหน้า ว่ากินอะไรอ่ะกินด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อร่อย กินอย่างเดียวนะ อืม เรียบไป อืมอร่อย Enjoy eating อ่ะ อืมอร่อย แซ่บ กินเหมือนคน แพ้ท้องไม่ใช่นะ อืม ไม่ใช่นะไม่ใช่ อืม อร่อย อืม ฉันก็ปอตอน กินไม่ได้ปอตอน
You want to eat.
อืม
Han vill äta, han vill äta.
อืม อืม อร่อย อ้วนเนาะ กินอย่างนี้ จะผอมได้ไง <laughs> ทั้งข้าวทั้งขนมจีน อืม พรุ่งนี้จะกินหมูกระทะ ไม่จะทำหมูกระทะกินกัน เดี๋ยวมาไลฟ์ตอนกินหมูกระทะดีกว่า หมูกระทะจากสวีเดน <laughs> จะกินที่หกหกโมงเย็นของที่นี่ก็จะประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วมั้งที่ที่ไทยอ่ะ พรุ่งนี้ที่ไทยก็จะปีใหม่ก่อน ขึ้นปีใหม่ก่อนที่สวีเดน เราก็จะฉลอง คืนข้ามปี แต่ว่าที่ไทยปีใหม่ก่อน ของเราเพิ่งหกโมงของไทยอาจจะแบบ Happy New Year เรียบร้อยแล้วอะไรแบบเนี้ยฉันกินหมดอะทั้งข้าวข้าวแล้วหมดถ้วยละอืมคนมะนาวใส่เยอะไปกินไม่ได้นะ อาหารคนไม่ใช่อาหารแมวนะสดน้ำจวดๆอร่อย กุ้งก็ฉ่ำๆเลยอืม หวานจัง หมด ทำหมดถ้วยแล้ว อืม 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 เดี๋ยว ซดน้ำ ขอซดน้ำหน่อย แซ่บ เปรี้ยวๆเค็มๆ หวานหวาน เปรี้ยวๆเค็มๆ เอา หายเวียนหัว อ่า ชื่นใจ ไม่เหลือ You don't want to eat?
อืม
อิ่มโอเค อิ่มแล้ว อืม อืมอร่อย อืมอืมกรอบความกรอบ ไม่กรอบ เราใช้ air fryer ไหมก็เรียก air fryer ไหม หม้อทอดไร้น้ำมัน อืม ทอด เอาใส่ไปประมาณห้านาที อร่อยเลย งั้นต้องใช้ ไม่ต้องเสียเวลาตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วทอด เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกินได้ อื้อหือ อร่อยอ่ะ แต่ว่า อิ่มอ่ะอิ่มมาก อิ่มมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์กินหมูกระทะ คืนข้ามปี <laughs> กับออสการ์สองคน ทำหมูกระทะกินเองนะ รสชาติก็จะแบบ เออ เอาเป็นว่า <laughs> พอกินได้ก็พอ อืม เอาแบบว่ากินได้ กินได้หายอยาก อยากกินหมูกระทะ คืนข้ามปี อืม อืม ปากบอกว่าอิ่มนะ แต่หยิบปลากินจนจะหมดแล้ว ก็มากินเพลินอยู่ อืม ไง No cannot.
แมว
No. น่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อืม เหลืออีกตัวสองตัวเองกินให้หมดไปเลย ไม่ใช่เธอ ฉันจะกิน เธอกินไม่ได้ ไม่ได้ จะกินทุกอย่างที่คนกินไหนเนี่ย อะไร ไม่กิน ไม่เอา กินไม่ได้ปะตอน เธอจะกินทุกอย่างที่คนกินไม่ได้นะ น่ะ อืม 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 ดู ได้ กินไม่ได้ หมดแล้วโปรตอน หมดแล้วกินไม่ได้ลูก กินไม่ได้ bye bye พี่เขาก่อน bye bye แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขึ้นไลฟ์ใหม่นะกินหมูกระทะข้ามปีคืนข้ามปี ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอ้